บางที่ท่านอาจจะฮู้หรือบ่ฮู้ว่าสองครูอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะนั้นแม่นไผ ก่อนเฮาจะไปชมคลิปนี้ ขออุทิศผลบุญกุศลที่เกิดจากการสร้างวิดีโอคลิปนี้ไปถึงคุณบิดา มารดา คุณอุปัชฌาย์และอาจารย์ ญาติมิตรสนิทและกัลยาณมิตรทุกทั่วหน้า ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้จงไปถึงทุกๆท่าน และก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปนำกันเลย
เจ้าเป็นใคร
ข้าชื่อสิทธัตถะ ข้ามาจากเมืองกบิลพัส
เจ้าอยากจะไปที่ไหนล่ะ
อาสมของอาราระดาบสได้ยินว่าอาสมเขาอยู่ทางตอนเหนือของไวสาลี เขามีลูกศิษย์มากมาย เออท่านรู้ไหมว่าอาสมเขาเข้าไปทางไหน
ข้าต้องรู้สิ เขาเป็นอาจารย์ของข้า
จริงเหรองั้นท่านพาข้าไปได้ไหม
ได้อย่างแน่นอน
งั้นไปกันเถอะ ข้าอยากพบเขาเดี๋ยวนี้เลย
อดทนสิ อาจารย์บอกข้าว่า ความกระวนกระวายคือจุดอ่อนของหัวใจ ความอดทนคือชัยชนะครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งคือบุคลิกของเจ้า มาเถอะนี่คืออาสมของท่านอาลารดาบท
ท่านว่าท่านอาราระดาบสจะรับข้าเป็นศิษย์หรือเปล่าเนี่ย
เขาต้องรับสิ เขาจะต้องรับแน่ ถ้าเจ้าน่ะผ่านการทดสอบ ความรู้ในเรื่องของการทำสมาธิของเขาไม่มีใครเทียบ
ไม่มีใครอยู่เลย
นั่นไงท่านอาลาระดาบท
แล้วคนอื่นไปไหนล่ะ
พวกเขาไปหาที่ที่จะทำสมาธิของตัวเอง
ท่านกูรูเนอะแช่ในน้ำนานมาก
มันคือการฝึกสมาธิของเขา เรียกว่าการทำสมาธิเพชร ฝึกความแข็งแรงของปราณยามะ เขากลั้นหายใจเอาไว้ และทำสมาธิในน้ำ
ท่านรีบพาข้าไปพบเขาเดี๋ยวนี้เถิด
เจ้ารอมานานแล้ว รออีกนิดเถอะนะ เจ้าควรจะเข้าไปพบท่านอาจารย์ตอนที่เขา นั่งประจำที่แล้ว
โอ
คารวะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ นี่คือสิทธัตถะ เขาละทิ้งบ้านมาเพราะต้องการความรู้จากท่าน เขาอยากที่จะเป็นลูกศิษย์ของท่าน เขาเดินทางผ่านป่ามากอันตรายจากเมืองกบิลพัส เราพบกันระหว่างทาง
คารวะท่านอาจารย์
เจ้าขอได้ไหม
นั่นคือเหตุผลที่ข้ามาที่นี่
ข้าไม่ได้หมายถึงความรู้หรอก เจ้าขออาหารได้ไหมล่ะ
ข้าละทิ้งทุกอย่างระหว่างทางข้าจะขอทั้งความรู้และอาหารด้วย
อืม ถึงเวลาขออาหารแล้ว เจ้าจงพาเข้าไปสิโอ้
ท่านอาจารย์ เขาไม่ยอมรับข้าเป็นศิษย์
อืม อดทนก่อนสหาย อดทน
โอ้โอ้
ข้าขอถามท่านหน่อยได้ไหม
ถามมาสิ
อาจารย์ ข้าคนนี้ไม่ได้อวดตัวเอง ข้าเรียนรู้มาจากอาจารย์หลายท่าน ข้าจดจำพระเวทและพระคัมภีร์ได้หมด ข้าต้องรอตั้งหนึ่งเดือนกว่าท่านจะรับข้าเป็นศิษย์ แต่แค่สองวันท่านก็รับสิทธัตถะเป็นศิษย์แล้ว
ความรู้ที่แท้จริง ควรเหมือนเกลือละลายในทะเล เกลือไม่ได้ละลายหายไปไหน ถ้าข้าเติมทรายเล็กน้อย ลงในหม้อน้ำนี้ เจ้าจะเรียกมันว่าไง ในทางโยคะ
คำถามง่ายมากท่านอาจารย์ เมื่อทรายมันนอนก้น น้ำก็จะใสบริสุทธิ์และคู่ควรสำหรับการดื่ม
ข้าถามเจ้า ในแง่ของโยคะต่างหาก สิทธัตถะ
ครับอาจารย์
จะอธิบายข้อนี้ได้ไหม
ครับ ทรายนี่คือสัญลักษณ์ ของราคะโมหะโทสะแล้วก็โลภะ เมื่อใจเราเอาชนะสี่สิ่งนี้ได้ จะเข้าถึงจิตวิญญาณศาสนาเหมือนน้ำบริสุทธิ์
อืม ฉันโทปัด ข้าหวังว่าเจ้าจะได้คำตอบ ว่าทำไมข้าถึงรับสิทธัตถะเป็นศิษย์ภายในสองวัน ในลัทธิสางขยะ ปุรุษะและประกิต คือความจริงแท้สองอย่าง ปุรุษะคือผู้รับรู้ และประกิต ก็คือมูลเหตุแห่งโลก เมื่อปุรสะกับประกฤตมาสมสู่กันและกันด้วยราคะ มันก็เหมือนกับงูพิษสองตัว ชีวิตจึงเกิดขึ้น เกิดเป็นคน เป็นต้นไม้พืชผลสัตว์และนก แต่จงจำไว้ว่าการปลดปล่อยตัวเองจากราคะ คือการไถ่บาป
อาจารย์ สังขยาโยคะ มันคืออะไรอ่ะ
ข้าสนใจทั้งสองอย่าง สังขยะโยคะและสังขยะทารสนะมันก็แค่คำสองคำที่แตกต่างกัน
ไม่ใช่หรอก ความแตกต่างมีมหาศาล มันก็คือหุบเขาลึก ที่ไม่มีวันข้ามได้ที่สิทธัตถะถามถึง คือสังขยะโยคะ ความรู้สึกของการไถ่บาป ส่วนที่เจ้าถามถึง คือสังขยะทารสนะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับจิตใจ มีความแตกต่างมหาศาล ระหว่างรู้จักเส้นทางและการเดินบนเส้นทาง ราคะที่เกิดขึ้นในใจสร้างธรรมชาติ มันสร้างความคิด ความคิด จะเพิ่มราคะให้มากขึ้น มันเป็นวัฏจักร ที่ไม่มีวันจบ
อาจารย์ แล้วเราจะ ควบคุมจิตใจได้ยังไงกัน
ด้วยการกำหนดลมหายใจ ในสังขยโยคะ สิ่งที่สำคัญมาก สิ่งนั้นก็คือ การกำหนดลมหายใจ คนเรานั้นหายใจผ่านทางจมูกทั้งวัน แต่การกระทำนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงทุกชั่วยาม เมื่อเราหายใจเข้ารูจมูกซ้ายมันเรียกว่าอิละนาทีหรือสุริยานาทีเมื่อเรา หายใจเข้ารูจมูกขวา มันเรียกว่าเป็นครานาทีหรือจันทรานาที มีเส้นเลือดเล็กๆอยู่ที่ทั้งสองด้านของกระดูกจมูก เราต้อง ทำให้มันเกิดความสงบทั้งคู่และปลุกใจเราให้ตื่น เจ้ามาแล้ว ข้ากำลังรอเจ้าอยู่
อาจารย์โกณฑัญญะ อาจารย์โกณฑัญญะ
โอ้โอ้โอ้ เจ้าชายสิทธัตถะ อืม
สิทธัตถะเฉยๆข้าไม่ได้เป็นเจ้าชายอีกแล้วล่ะ
อืม ไม่นึกว่าความกระหายใฝ่รู้ของเจ้า จะพาเจ้ามาไกลขนาดนี้ แม้พระเจ้าสุโธทนะจะพยายามแค่ไหน เขาก็เปลี่ยนชะตาไม่ได้
ข้ากำลังหาทางแก้ เพื่อเป็นอิสระจากวัฏจักรของการเกิดและดับ ข้าไปหาท่านอาจารย์อาราธดาบทก็ด้วยเรื่องนี้ ข้าได้รู้เรื่องสังขยะ และสมาธิจากเขา และขั้นต่อไป ข้าต้องไปหา ท่านอาจารย์อุทกดาบทมุนี
ต่อไปเราจะถูกแนะนำตัวแบบใหม่ ก่อนนี้เราคืออาจารย์และศิษย์ ตอนนี้เราคือเพื่อนร่วมชั้น
ท่านเป็นศิษย์อุทกดาบสมุนีด้วยอย่างนั้นเหรอ โปรดช่วยพาข้าไปพบเขาทีเถอะนะ
อืมข้าไม่มีแรงที่จะพาเจ้าไปถึงที่นั่นหรอกนะ แต่เมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วเจ้าต้องเดินทางเพียงลำพังต่อไป สิทธัตถะ คิดดูให้ดีๆ พระเจ้าไม่มีทางถอยหลังได้อีก
ข้าไม่ได้มาไกลเพื่อถอยหลัง
อืม ดูนั่น ถ้ำที่เจ้าเห็นตรงหน้า อุทกดาบสปุตตมุนีทำสมาธิอยู่ที่นั่น เขาอุทิศชีวิตเจ็ดสิบปีสังเกตความเงียบ ถ้ามีสิทธิ์ที่คู่ควร เขาจะถ่ายทอดความรู้ ผ่านสมาธิขั้นลึก คนที่เข้าถึงสมาธิขั้นลึกได้ คนผู้นั้นจะโชคดี พอที่จะได้เห็นเขา ใครเป็นคนเชิญเจ้ามาที่นี่
ความกระหายของข้า
แล้วอะไรที่ดึงเจ้ามาที่นี่
พลังของชีวิต
ไม่เอาความคิดมาด้วยเหรอ
ความคิด เหมือนกระแสน้ำในมหาสมุทร มหาสมุทร ไม่หวั่นไหวต่อกระแสน้ำ ข้าสัมผัสมาแล้ว ชีวิตคืออะไร
ความลี้ลับ เป็นสิ่งเดียวที่ทอดตัวในจักรวาล และทอดตัวอยู่ในใจของเจ้า เป็นสิ่งที่เวลาไม่อาจจะเปลี่ยนหรือลบมันไปได้
ทำไมถึงมีทุกข์
ความไม่แน่นอนของชีวิตคือเหตุของทุกข์
เราจะก้าวพ้นความไม่แน่นอนได้ยังไง
ด้วยการสัมผัสความจริงที่ ไม่เคลื่อนไหวเป็นอมตะและอยู่ชั่วนิรันดร์ เวลามีหลายระยะ จากมีแค่ดอกไม้บาน และมีชีวิตกำเนิดขึ้น ซึ่งกลายเป็นพุทธะ ข้าโชคดีมาก ที่เจ้ายอมรับข้าเป็นอาจารย์ น่าอัศจรรย์
ในสมาธิขั้นลึกอาจารย์อุทกดาบสพบข้าบนยอดเขาหิมาลัย และเขา ก็รับข้าเป็นลูกศิษย์แล้ว อาจารย์ ถ้ามีความจริงอันสูงสุด แล้วมันอยู่ที่ไหนกัน
ในศูนย์กลางของทุกวงกลม เหมือนกับตะปูและสลัก มันทำให้สลักเคลื่อนที่ได้ แต่ว่ามันไม่เคลื่อนไปไหน มันหยุดนิ่ง
แต่ถ้าไม่มีวงกลม ก็ไม่มีศูนย์กลาง
วงกลมหลายวงกำลังเคลื่อน มีจุดศูนย์กลางนับไม่ถ้วนรอบตัวเจ้า มีจุดศูนย์กลางนับไม่ถ้วนซ่อนตัวจากธรรมชาติ เราจะเรียกมันว่า จิตก็ได้ เล็กกว่าเมล็ดพันธุ์ และกว้างกว่าท้องฟ้า ปกคลุมทุกสรรพสิ่งเหมือนกับผ้าปูเตียง แต่ฝ่ามือเจ้าสามารถกำได้ คำตอบของคำถาม มันอยู่ในฝ่ามือของเจ้า เจ้าดูดอกไม้สิ มันรู้ได้ยังไง ว่าเมื่อไหร่ต้องบาน และสำคัญคือความคิดทอดสู่ประตูแห่งความรู้ ใจที่กวัดแกว่งอยู่นั้น จงสงบมันซะ หาที่ว่าง ของความคิด ของความหวังที่อยากอิสระ คำถามทั้งมวล จากนั้น จงจุดตะเกียงของเจ้า ในวัดที่โดดเดี่ยวของเจ้า และนั่งนิ่งๆ ให้ทุกคน แกว่งไกวยกเว้นเจ้า สูดลมหายใจเข้าไปให้ทั่วร่าง หยุด และดู ว่าเกิดอะไรขึ้น ปล่อยลมหายใจออกมาจากทั้งร่าง กางฝ่ามือออก เต็มใจรับทุกสรรพสิ่ง ที่จะเข้ามา กำหนดลมหายใจ ไปลึกๆจมลงไปสิทธัตถะ ไม่ต้องกลัว เจ้าได้ประสบมันด้วยตัวเองแล้ว จิตของเจ้าคือนิรันดร และจักรวาลอยู่ในทุกอนูของตัวเจ้า
ถ้าจิต คือนิรันดรแล้วก็ งั้นข้าก็คงไม่เห็น ข้าเห็นแต่ความไม่ยั่งยืน
ก็เจ้าเลือกมันเอง เจ้าจะเห็น ในสิ่งที่เจ้าคิดอยู่ แต่ว่า นั่นคือความจริงสูงสุด หลังจากรู้ความลับเบื้องหลังของความจริงของชีวิต เกิด ดับ เกิดใหม่ มันก็เป็นแค่กลเท่านั้น
แต่ พลังชีวิตที่ว่าที่พาข้ามาหาท่าน ซึ่งมันเรียกว่าจิต มันอยู่เบื้องหลังวัฏจักรอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่ข้ามองไม่เห็น
เจ้าเห็นมันร่ายรำ การร่ายรำของความยั่งยืน คือการร่ายรำของความไม่แน่นอน ในภาษาของเจ้า จงตั้งใจกับจุดที่ สิ่งที่เจ้าเห็น และกำลังเกิดขึ้น นั่นไม่ใช่สอง แต่รวมเป็นหนึ่งเดียว
สองครูอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะนั้นคือ หนึ่ง อาจารย์อาลาระดาบส ผู้ช่วยให้เจ้าชายบรรลุฌานสี่ สอง อาจารย์อัฏฐกดาบส ผู้ช่วยให้เจ้าชายบรรลุฌานแปด